วันนี้เป็นวันที่ทั่วประเทศไทยนะ ได้มีการ ถวายผ้าอาบน้ำฝน ถวายเทียน เข้าพรรษา จากเทียนก็เปลี่ยนมาเป็นถวายหลอดไฟ หลอดไฟธรรมดาก็เปลี่ยนมาเป็นหลอด LED ที่มีรางด้วย เพราะตอนนี้ถ้าถวายแต่หลอดมาไม่มีรางก็ใส่ไม่ได้ เพราะตอนนี้เขาให้ต้องซื้อทั้งรางไฟทั้งหลอดไฟด้วย วันนี้เป็นวันเข้าพรรษา วัน พระพุทธองค์ได้กำหนดให้เข้าพรรษา หนึ่งในวันแรม1ค่ำเดือน8จนไปถึงวัน แรม15ค่ำเดือน11เป็น เขาถ้าภาษา ทันสมัยหน่อยเรียกว่าเป็น first section แรก ที่เข้าพรรษา ภาษาบาลีเรียกว่าปุริมะเข้าพรรษา เข้าพรรษาแรกหรือเข้าพรรษาต้นนะ เราจำว่าเป็น first second ก็ได้ เข้าพรรษาแรกตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน8ไปถึง15ค่ำเดือน11เป็นเข้าพรรษาแรกเป็น first section แรก ในการเข้าพรรษา ถ้าภิกษุรูปไหนเข้าพรรษาไม่ทัน first second แรกเราก็ไปเข้าพรรษาหลังก็ได้ ก็คือเข้าพรรษาใน1ค่ำเดือน9เปลี่ยนจากเดือน8ไปเดือน9ก็ได้ แล้วก็ไปออกพรรษาใน15ค่ำ เดือน12อันนี้เป็น second section เป็นพรรษาหลัง ภาษาบาลีเรียกว่าเข้าพรรษาหลังหรือปัจฉิมพรรษา เข้าพรรษาแรกเรียกว่าปุริมพรรษา เข้าพรรษาหลังเรียกว่าปัจฉิมพรรษา กลัวท่านทั้งหลายจะจำไม่ค่อยแม่นหรือว่างงกับภาษาบาลีหลวงพี่ก็เลยเรียกว่า เข้าพรรษาแรกๆหรือว่า first section ก็คือว่าเข้าพรรษาตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน8ไปถึง15ค่ำเดือน11นับเป็นการเข้าพรรษาแรกๆเข้าพรรษาต้น หรือว่า first section แต่ถ้าภิกษุรูปไหนเข้าพรรษาไม่ทันมาไม่ทันไปต่างจังหวัดกลับไม่ทันก็เข้าพรรษาหลังได้ โดยเริ่มจากแรม1ค่ำ เดือน9จนไปถึง15ค่ำเดือน12นะนับว่าเป็น section เป็นพรรษาหลังนะ อันนี้คือการเข้าพรรษานะ มีพรรษาแรกและพรรษาหลัง ทุกคนก็จะได้เข้าใจเอาไว้ ว่ามันเป็นอย่างนี้ อันนี้เล่าเป็นความรู้นะเผื่อจะได้ฟังที่อื่นเขาพูดให้ฟังก็จะได้ไม่งงนะ มีพรรษาแรกแล้วก็มีพรรษาหลัง ตามแต่ถนัดนะจะเข้าพรรษาแรกก็ได้เข้าพรรษาหลังก็ได้แต่ที่วัดสัมพันธวงศ์แห่งนี้ก็จะเข้าพรรษาวันนี้นะพรรษาแรก ประมาณ 6:30 นนะ วันนี้ก็เลยพาท่านทั้งหลายสวดมนต์ตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะ นี่เรากะว่าจะสวดแป๊บเดียวนะ จะเล่นไป1 ชั่วโมงแล้ว ถือว่าเวลาแห่งความสุขผ่านไปเร็วเหลือเกินนะ เวลาแห่งความทุกข์นี่ผ่านไปช้านะ ถ้าเวลาแห่งความสุขมันผ่านไปเร็ว เวลาที่เรามีความทุกข์ รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปช้ามาก แต่เวลาที่เรามีความสุขรู้สึกว่า เวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกิน แต่เราจะมีความสุขหรือมีความทุกข์เวลาก็ยังเหมือนเดิมทุกประการนะ เวลาเหมือนเดิมทุกประการ พระพุทธองค์ก็เลยบอกว่าเวลาจะผ่านไปจะมากจะน้อยก็ดี ก็ขอให้เราได้สร้างประโยชน์ทำประโยชน์เอาไว้ ภาษาพระเรียกว่าอโมคังชีวิตังกยุราอเปนวาพหุเขนวา เวลาที่ล่วงเลยไปอย่าให้เปล่าประโยชน์ เราควรจะทำประโยชน์ให้มากหรือว่าน้อย เหมือนเรามาทำบุญหลายคนก็มาทำบุญเข้าพรรษา ถวายเทียน ถวาย โคมไฟถวายสังฆทานถวายน้ำ ก็ถือว่าหลายครอบครัวนะ ทั้งหมดที่นั่งอยู่นี้ก็ถือว่าได้ทำบุญ ประมาณ 90% ก็ถือว่าได้ตักตวงความสุขเอาไว้ในใจของเรา ไม่ได้ทำเพื่อผู้อื่นนะทำเพื่อเรา ในวันเข้าพรรษา ถ้าใครจะให้ดีกว่านั้นก็อาจจะเข้าพรรษานี้อาจจะ งดเหล้าเข้าพรรษา จนเป็นวัน เป็นความนิยมในการเข้าพรรษา3 เดือนก็จะงดเหล้าเข้าพรรษา บางคนอาจจะ อยากจะได้บุญมากกว่านั้นก็อาจจะเลิกบ่นให้ภรรยา3 เดือนเข้าพรรษาก็ได้ ภรรยาก็เลิกบ่นให้สามี3 เดือนเข้าพรรษาก็ได้บุญมากเช่นกัน ยิ่งจะได้บุญยิ่งจะรักกันมากขึ้นนะไม่บ่นให้กัน ภรรยาก็บ่นไม่บ่นให้สามี สามีก็ไม่บ่นให้ภรรยาตลอด3 เดือนนั่นแหละ ถ้าเราทำเป็นอุปนิสัยแล้วมันจะไม่ค่อยอยากจะบ่นนะ แต่ก่อนหลวงพี่ก็เป็นคนชอบบ่นเหมือนกันนะ อยู่กับคนบ่นก็ชอบบ่นนะแต่พอมาอยู่ที่กุฏิสุนทรจิตมาพิจารณาดู ได้ยินได้ฟังคนนั้นตำหนิคนนั้นว่า คิดไปคิดมาแล้วการที่เราบ่น มันก็ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะเห็นกุฏิข้างๆนะข้างหลัง ท่านบ่นมากบ่นจนลูกศิษย์สึกหมดเลยหนีหมดเลย ต้องจ้างพระมาบวชดูแลอุปถัมภ์ ก็เลยได้ข้อคิดว่าถ้าเราขืนบ่นต่อไปเรื่อยๆ ลูกศิษย์เราก็จะหายไปหายไป เอาเถอะ เราก็จะบ่นให้มันน้อยลงจนทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยบ่น แทบจะบ่นไม่เป็นพูดง่ายๆซะฝึกหัดเอา เรานี่ฝึกได้ทุกอย่างนะฝึกไม่ให้บ่นมากก็ได้ฝึกให้บ่นน้อยก็ได้ฝึกไม่ให้บ่นก็ยังได้นะ ฝึกไม่ให้บ่นก็ได้ ทำได้เช่นกันอยู่ที่เราฝึกหัด เพราะว่าถ้าเรานั่งคิด หรือว่าคิดด้วยใจที่เป็นธรรมก็จะเห็นว่าการที่เราบ่นๆออกไปนี่เสียงเราบ่นทำให้เรารำคาญนะรำคาญตัวเองพูดง่ายๆแม้แต่เราเสียงเรายังรำคาญตัวเองแล้วคนอื่นเขาจะรอดไหมเนี่ยก็ไม่รอดเหมือนกัน แต่ถ้าเราจะฝึกบ่นฝึกพูดก็ได้ แต่ว่ามันเป็นอุปนิสัยแก้ยากนะ เวลาที่เรามีอะไรเกิดขึ้นก็จะอดว่าอดดูอดด่าไม่ได้ มันก็จะไม่ใช่เสน่ห์นะ มันก็จะเป็นอย่างอื่นแทน คนก็ไม่รักคนก็ไม่ชอบ คนก็ยังไม่อยากใกล้เพราะเราเป็นผู้บ่น เพราะการที่เราเป็นคนบ่น ก็คือเราเป็นผู้มีความเมตตาน้อยเป็นผู้มีโกรธเป็นเจ้าเรือนเป็นผู้มีความโมโหเป็นที่ตั้ง หงุดหงิดเป็นที่ตั้ง อารมณ์เสียเป็นที่ตั้ง ในช่วงเข้าพรรษานี้พระพุทธองค์ให้เราได้อยู่ให้พระอยู่จำพรรษาภิกษุใดที่เข้าพรรษาแล้ว ในแรม1ค่ำเดือน11เดือน8จนถึง15ค่ำเดือน11แล้วไม่เข้าพรรษาไปเดินไปที่อื่นไปวัดอื่นบ้าง ภิกษุนั้นเป็นอาบัติทุกกฎพระพุทธองค์ปรับเป็นอาบัติทุกกฎ ฉันเมื่อถึงเวลาเข้าพรรษาแล้วก็ต้องมาเข้าพรรษา การที่เราเข้าพรรษา3เดือนนี้ นอกจากที่เราจะเข้าพรรษาแล้วก็มาบำเพ็ญคุณงามความดีให้มันยิ่งยวดขึ้น บางคนบางท่านอาจจะอธิษฐานเดินจงกรมตลอดพรรษา หรือครูบาอาจารย์บางคนก็ไม่นอนตลอดพรรษา3เดือนก็มี กลางคืนไม่นอนกลางวันค่อยนอน บางคนก็กินข้าว3มื้อกินครั้งหนึ่ง แล้วก็อดไปสักพัก บึงวัน3มื้อก็กินแล้วอดไป 2-3 วันแล้วก็เข้ามากินข้าวไม่กินข้าวทุกวันไม่ฉันข้าวทุกวันก็มี แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม แม้เราได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านประพฤติปฏิบัติแล้ว เข้าพรรษาเราก็สามารถบำเพ็ญ อะไรสักอย่างก็ได้อาจจะอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขอใส่บาตรตลอด3เดือนก็ได้ หรือว่าข้าพเจ้าจะรักษาศีล5ตลอด3เดือนก็ได้ หรือข้าพเจ้าจะรักษาศีล5เฉพาะวันพระ ตลอด3เดือนหรือว่าศีล8ด้วยตลอด3เดือนหรือว่าศีลอุโบสถด้วย ตลอด3เดือน พอถึงวันศีลอุโบสถเราก็แยกนอนไม่นอนด้วยกันสามีนอนไปต่างหากภรรยานอนต่างหาก ถ้านอนด้วยกันต้องเอาหมอนมาคั่นเอาไว้ไม่ให้นอนด้วยกัน จึงจะเป็นอพรหมจริยา เวรมณีแปลว่าเว้นจากการประพฤติพรหมจรรย์เว้นจากการประพฤติอันไม่ประเสริฐนะ คือประพฤติพรหมจรรย์พูดง่ายๆก็เหมือนพระนี่แหละนอนคนเดียวนะจำวัดคนเดียวไม่นอนกับผู้หญิง ไม่นอนกับใครนะแม้แต่คฤหัสถ์มานอนด้วยพระพุทธองค์ก็ให้นอนได้ไม่เกิน3คืนนะ พอคืนที่4ก็ต้อง ให้คฤหัสถ์ไปนอนที่อื่น หรือเราไปนอนที่อื่น คืนที่5ค่อยมานับหนึ่งนอนด้วยกันใหม่ ถ้ากลัวผีนะ ถ้าไม่อยากนอนคนเดียว แต่นอนได้แค่3คืนเท่านั้น คืนที่4ก็ต้องเลิกนอนแล้ว แล้วก็คืนที่5ก็มานับหนึ่งใหม่อีก ก็ทำอยู่แบบนี้ก็เป็นภาระเหมือนกัน แต่ว่าพระพุทธองค์ก็ไม่ให้นอนด้วยกัน ช่วงเข้าพรรษาก็เลยเป็นช่วงที่เราได้บำเพ็ญคุณงามความดี พระก็อยู่ประจำวัดไม่ได้ไปไหน ถึงจะไปก็ไม่เกิน7วันก็กลับมา ถ้าอยู่วัดถ้ำเป็ดหลวงปู่ก้านเนี่ย เข้าพรรษาปุ๊บท่านจะไม่ให้พระไปที่อื่นเลย แม้แต่จะอนุญาตไม่เกิน7วัน ท่านก็ไม่ให้ไป ถ้าวัดถ้ำเป็ด หลวงพี่พระลักษณ์ก็เลยไม่กล้าไปกราบหลวงปู่ช่วงเข้าพรรษานะ ใครนิมนต์ไปกราบหลวงปู่ก้านเข้าพรรษาหลวงพี่ก็ไม่ไปนะ เพราะว่ากลัวหลวงปู่จะตำหนิเอา ถือว่าไม่รักษาธรรมเนียมของครูบาอาจารย์ของเรา นั้นเราเคารพครูบาอาจารย์เราต้องรักษาธรรมเนียมของท่านด้วย ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ใจตัวเองนะ ต้องนึกถึงว่าธรรมเนียมของท่านทำยังไง เข้าพรรษาท่านจะไม่ไปที่อื่น ไปแต่ไม่ค้างคืน เราจะไม่นอนที่อื่น นี่คือหลวงปู่ก้าน หลวงพี่ไพรัชก็เช่นเดียวกัน แต่ว่ามาอยู่ที่สัมพันธวงศ์ เป็นวัดป่าครึ่งหนึ่ง วัดบ้านครึ่งหนึ่ง หลวงพี่ก็พยายามยึดถือหลักเอาไว้ คือถ้าไม่จำเป็นถึงที่สุดนะ ก็จะไม่ไปจำพรรษา ก็จะไม่ไปนอนที่อื่น แต่ว่าก็มีบ้างนะ ด้วยจิตของวัดสัมพันธวงศ์ จิตของสงฆ์ที่นี่ เขาเรียกว่าเหมือนกิ้งก่านะ มันก็เป็นไป แต่ว่าทำให้น้อยที่สุดนะ ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ไปนะ ให้ผู้อื่นไปแทนได้ก็จะให้ผู้อื่นไปแทนนะ ถือธรรมเนียมของหลวงปู่ก้านเพื่อนได้เจริญในธรรมะ เพราะว่าสิ่งนี้นะ สิ่งนี้ ฉะนั้นเราเป็นลูกศิษย์ เราก็จะปฏิบัติตามหลวงปู่เพื่อน เสียงระฆังดังพอดีนะ เอาละ ทีนี้เราจะได้แผ่เมตตาพร้อมกันนะ